สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูการปลูกเศรษฐีเรือนนอกโดยใช้น้ำนะครับ หลายท่านคงเคยได้ยินเศรษฐีเรือนนอกกับเรือนในนะครับ เรือนนอกจะมีสีขาวด้านนอกครับ ส่วนเรือนในมีสีขาวด้านในครับ เศรษฐีเรือนนอกมีลักษณะเป็นไม้พุ่มนะครับ สูง 20-30 เซนติเมตรครับ ใบเรียวยาวประมาณ 10-20 เซน โดยมีความกว้าง 0.8-1.6 เซนโดยประมาณนะครับ โดยทั่วไปนิยมปลูกในดินนะครับ แล้วก็การขยายพันธุ์ทำได้ด้วยการแยกกอแล้วก็การปักชำไหลนะครับ แต่วันนี้ผมจะพามาแยกกอปลูกในน้ำนะครับ ซึ่งทำได้เช่นกันครับ โดยข้อดีของการปลูกในน้ำก็คือเราไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะครับ เราก็แค่คอยดูน้ำที่อยู่ในแก้วนะครับ เมื่อลดลงเมื่อไหร่เราก็เติมเข้าไป ซึ่งอยู่ได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆอยู่แล้วครับ สำหรับการแยกกอนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับรากเขาก็จะพันกันอยู่ครับ เราก็ต้องค่อยๆดึงราก ออกมาทีละกอนะครับ นี่ได้แล้วครับ1กอครับ ฝากไว้ก่อนครับ และก็มีอีก2กอที่รากพันกันอยู่ครับแยกออกมาแล้วนะครับ หลังจากเราแยกกอเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาตัดแก้วน้ำนะครับ เพื่อเป็นตัวช่วยพยุงลำต้นให้อยู่ในแก้วนะครับ สำหรับขนาดช่องนั้นก็ให้พอดีกับกอที่เราจะทำการปลูกนะครับ หลังจากเสร็จแล้วเราก็นำใบของต้นเศรษฐีเรือนนอกนะครับ สอดเข้าไปที่ช่องที่เราตัดไว้นะครับ ก็จะค่อนข้างต้องใช้ความพิถีพิถันหน่อยนะครับ เนื่องจาก มันต้องเสียบทีละใบครับ หลังจากที่เราสอดใบเสร็จแล้วนะครับ เราก็เติมน้ำเปล่าลงไปในแก้วนะครับ ก็เป็นน้ำเปล่าทั่วไปที่เราหาได้นี่แหละครับ หรือถ้าใครมีปุ๋ยน้ำนะครับ อยากใส่ก็ใส่เข้าไปได้เลยครับ ซึ่งน้ำนี้จะอยู่ได้ประมาณสัปดาห์กว่าๆอยู่แล้วครับ ขึ้นอยู่กับขนาดของต้นด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ได้ต้นเศรษฐีเรือนนอกสวยๆมาตั้งประดับบ้านเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ยังไงก็ไปลองทำกันดูนะครับ หากมีข้อสอบถามหรือแลกเปลี่ยนอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับ ขอบคุณครับ